ผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิว cbr ห้าร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จากของทางค่ายนะฮะ คันนี้พิเศษยังไง เราผมจะได้รายละเอียดของแต่งให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็น cbr ซึ่งเป็นตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ เป็นรถของ Rider Bank นะฮะ นี่ครับ Rider Bank นี่ Rider Bank นะฮะ
สวัสดีครับ
Rider Bank ได้แต่งอะไรแล้วบ้างนะ
เยอะอยู่ครับก็
เยอะอยู่ มาผมจะข้อขอไล่รายละเอียดรถก่อนนะครับ แล้วค่อยไปไล่ของแต่ง ตัวนี้เป็น cbr ห้าร้อย อาร์ นะฮะ โช้คหน้าเป็นแบบ telescopic แต่สามารถปรับ rebound และ preload ได้นะฮะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ Full แอล ซี ดี นะครับ บอกค่อนข้างที่จะครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกียร์ น้ำมันนะครับ รอบ อุณหภูมินะครับ เวลา trip A trip B นะฮะ คล้ายๆกับ หกห้าศูนย์ นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ตัวรถค่อนข้างที่จะ กระชับนะครับ ค่าจอดข้างนินจา สี่ร้อย ผมว่าน่าจะ body เข้าๆกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นโฉมใหม่ไฟหน้า แอล อี ดี แอล อี ดี น่าจะเป็นรุ่นสองนะครับ มีช่องลมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแลนแอร์หรือเปล่าครับ เพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาได้ ตัวรถนะครับ หน้ารถค่อนข้างที่จะคล้ายกับเจ้า cbr สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ดูรูปทรงมีเหลี่ยมสันนะฮะ เพื่อนๆครับเห็นไหม มีเหลี่ยมสันนะครับ โช้คหน้าก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับ เป็นแบบ telescopic นะครับ ปั๊มเบรกแบบอ่า Nissin นะครับ เป็นแบบเบรก Nissin นะครับ ล้อหน้าขนาดขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางหน้าเบอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองสูบเรียงนะครับ สองสูบเรียงนะฮะ ตอนนี้เจ้าของรถยังไม่ได้เปลี่ยนท่อมานะฮะ ตัวนี้ท้ายนะครับ ถ้าเรามองเผินๆมันจะเหมือนกับตัวตัวเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ได้พัฒนาเรื่องช่องลมนะครับ ช่องลมช่องไหลของอากาศนะครับ น่าจะเพิ่มหลักการของระบบแอโรไดนามิกมากขึ้นนะครับทำให้อากาศไหลผ่านนะฮะ ทำให้ลู่ลมมากขึ้นนะฮะ โอเคนะฮะ ฝั่งนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้กันฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นจะเป็นพวก ชุดแต่งนะครับ ก็จะมี กันล้มของ Magtech นะครับกันล้ม Magtech นะครับ ก็ไล่พวก น็อตสีต่างๆนะครับ ที่ทีเด็ดคันนี้คือได้ไปทำลาย อ่า REPSOL มานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นลาย REPSOL REPSOL Marquez 93 นะครับ เป็นลายของพี่ Marquez นะครับ แล้วก็จะมี มือเบรกมือคลัตช์นะครับ แต่งนะครับ ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะ คลัตช์นี่ให้ค่อนข้างที่จะมีความนิ่มนวลนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่ามันมีระบบ Axis Slipper Clutch นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี ชิวหน้าแต่งนะฮะชิวหน้าแต่งไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะฮะ แต่ให้อารมณ์มัน โหนกๆนิดนึงนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ต แล้วก็จะมีอุดกระจกของ เอช อาร์ ซี นะฮะ เพื่อนๆ โอเค อ่า ไฟเลี้ยวที่ติดใจผมอย่างหนึ่งนะ ผมพูดตรงๆเลย ผมไม่ค่อยชอบไฟเลี้ยวที่มันโผล่มาตรงนี้นะฮะ น่าจะฝังไว้ใน body เลยก็ได้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเหมือนผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ ข้างหน้านะครับ ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว เราใจนะฮะ ปีกข้างนะฮะข้างๆของ fairing เหมือนจะมีอ่าคล้ายๆกับ winglet นะครับ ช่วยในการกดของอากาศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ รถไม่ได้ล้างนะฮะ โอเคนะฮะ ยางหลังนะครับ แม็กหลังก็ ร้อยหกสิบได้นะฮะ ไฟหลังจะเป็นไฟแบบ อ่า แอล อี ดี นะครับ เปิดไปให้ดูนะฮะ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะฮะ ท้ายสั้นแบบพับได้ของนกฮูกนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นบังโคลนหลังแบบของเดิมมาจากศูนย์เลยนะครับ แต่ให้ลายเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ว่ามันจะเป็นลายคล้ายๆกับ Kevlar นะฮะแต่ที่จริงก็เป็นของศูนย์นะ โช้คหลังนะครับ วางแนว ดิ่งนะครับ สามารถปรับสปริง preload แข็งอ่อนได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ เจ้า cbr ห้าร้อย อาร์ คันนี้ก็จะ เจอได้ที่เมืองเลยนะครับ เป็นรถของ Rider Bank นะครับทำงาน เป็น พนักงาน ที่เมืองเลยนะครับ แต่งลายสวยมากคันจริง บอกว่าเลยว่าตอนเช้านี่โคตรสวยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ